เฟดกำหนดชะตาตลาดคืนนี้นะครับ ดอกเบี้ยลดนะแบบบริหารความเสี่ยงจับตาแรงสุดนะครับก็คือเรื่องของงบดุลและการยุติ คิว ที ที่ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับสวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยช่องที่จะพาเพื่อนไปติดตามทุกข่าวสารในวงการคริปโตและ Macro Economic ครับคำเตือนวิดีโอนี้จะทำกันเพื่อให้ข้อมูลและมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจด้วยนะครับ คาดการณ์การลดดอกเบี้ยของตลาดนั้นเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในการประชุมวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนตุลาคมคืนนี้นะครับแต่ประเด็นใหญ่ๆนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของงบดุลนะครับ การประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินสหรัฐอเมริกาหรือว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี คืนวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้นะครับถูกมองว่าลดแน่นะดอกเบี้ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยนโยบายอีก ศูนย์จุดสองห้า จุด นะครับจากระดับ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าจะไปอยู่ที่ สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับต่อจากการลดครั้งก่อนในเดือนกันยายน อย่างไรก็ดีนะผู้ สิ่งที่ตลาดควรโฟกัสมากกว่าก็คือทิศทางงบดุลของเฟดนะครับและชะตาของมาตรการคุมเข้มเชิงปริมาณนะครับหรือว่า quantitative tightening หรือ คิว ที นะซึ่งจะ กำหนดกระแสสภาพคล่องและแรง หมุนเงินนะครับในสินทรัพย์เสี่ยงในช่วงถัดไปด้วยนะครับก็เรียกว่าความพิเศษนะของการประชุมครั้งนี้นั้นเนี่ย ก็ถือว่านี่คือการประชุมที่การขาดหายของข้อมูลเศรษฐกิจที่เฟดใช้ในการ ประกอบ การตัดสินใจในครั้งนี้นะครับ เป็นการหายไปของข้อมูลทั้งตัวเลขตลาดแรงงานและเงินเฟ้อชุดใหม่นะครับไม่ถูกจัดจัดเก็บในเดือนนี้นะครับดังนั้นการลดดอกเบี้ยครั้งนี้เหมือนอยู่ในประเภทการลดที่บริหารความเสี่ยงไปด้วยนะมากกว่าการตอบสนองภาวะช็อกทางเศรษฐกิจนะเป้าหมายคือดูเหมือนจะยืดรันเวย์ให้เศรษฐกิจชะลอลงอย่างนุ่มนวลหรือว่า soft landing นะครับแทนที่จะรอให้เกิดสัญญาณเสื่อมถอยรุนแรงแล้วค่อยกระตุกเบรกนะครับ ก็แม้ว่าจะมีการ ถกเถียงกันนะครับเรื่องอัตรากลางนะหรือว่า ตัว neutral rate นะครับว่าอยู่ที่ราว สามเปอร์เซ็นต์ หรือไม่นะครับแต่มาตรวัดที่ตลาดจับตาคือพันธบัตรรัฐบาลอายุ สอง ปีนะที่ปัจจุบันนั้นเนี่ยจะ อยู่ที่ สามจุด สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับข้อมูลนี้นั่นเนี่ยก็ชี้ให้เห็นนะว่าพันธบัตรอายุ สอง ปีไปทางไหนนั้นเนี่ยอัตราดอกเบี้ยจะไปในทิศทางเดียวกันนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นในหน้าจอนี้นะ ตัวแท่งเทียนนั่นเนี่ยก็คืออัตราดอกเบี้ย สอง ปีของตลาดรัฐบาลสหรัฐอเมริกานะครับส่วนเส้นสีเขียวนั้นเนี่ยก็คือตัวเรทนะตัว Fund Fed Rate ของเฟดนะครับ ซึ่ง จึงไม่น่าแปลกใจนะที่เฟดจะทยอยลดดอกเบี้ยจน กรอบดอกเบี้ยลงมาใกล้ยิวระยะสั้นก็คือ สอง ปีนะครับ ขณะเดียวกันแม้ระดับที่ สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยังถือว่าคุมเข้มเชิงทฤษฎีทฤษฎีนะครับ แต่ยังสร้างแรงกดดัน กับบางภาคส่วนนะ แต่แรงหนุนจากคลื่นลงทุนนะจากทางฝั่งปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ นั้นเนี่ยก็ยังถือว่าช่วยพยุงดัชนีรวมไว้ได้อยู่นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ เราต้องจับตามองอยู่นะครับในช่วงนี้ จริงๆทาง ฟันเฟดทางเลการลดดอกเบี้ยของเฟดนั้นเนี่ย เกิดขึ้นนะตั้งแต่ช่วงประมาณ เดือนกันยายนนะครับปี ปีนี้นะซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเราก็จะสังเกตว่าช่วงที่เฟดมีการลดดอกเบี้ยนะครับ ถ้าผมจะ overlay ตัว fund rate เข้ามานะก็คือลดดอกเบี้ยนะประมาณสักช่วง จริงๆกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่นะครับช่วงนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าดัชนีเทียบเทียบกับดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ค่อนข้างฟื้นตัวเด่นนะครับด้วยการนำของหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่นะครับ ในลักษณะเดียวกันกับคริปโตนะที่ Bitcoin นั้นเนี่ยถ้าเราเทียบนะครับตั้งแต่มีการลดดอกเบี้ยในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นเนี่ย Bitcoin ก็เป็นหัวเรือหลักนะครับในขณะที่เอาคอยจำนวนมากเนี่ยยังปรับฐานนะก็บ่งชี้ให้เห็นนะว่าพฤติกรรม นี่คือพฤติกรรมปกติของสภาพแวดล้อมแบบที่ ยังมีดอกเบี้ยที่สูงและทำ คิว ที นะครับซึ่งการทำแบบนี้นั้นเนี่ยทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่ก็ดูเหมือนว่าจะเลือก blue chip นะหรือว่าหุ้น blue chip ของ สินทรัพย์ blue chip ของแต่ละสินทรัพย์เสี่ยงนะครับถ้าเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็คงเป็นกลุ่มตัวหุ้นเจ็ดนางฟ้านะครับส่วนถ้าเป็นคริปโตก็เลือกตัว Bitcoin และ Ethereum นะครับดังนั้นเราเลยเห็นนะว่าในช่วงที่มีการลดดอกเบี้ยเนี่ย Bitcoin Dominance ก็พุ่งขึ้นไปตลอดนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ เป็นความจริงนะที่ตอกย้ำนะครับ ว่าการลดดอกเบี้ยนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ดีเสมอไปนะหากเกิดขึ้นนะเพราะตลาดแรงงาน ทรุดฮวบนั้นเนี่ยเฟดก็ต้องไล่ตามนะครับ อย่างเช่นถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นนะ ในช่วงการลดดอกเบี้ยนะครับปี สองพัน ถ้าเราไปดูในวิกฤตนะครับ ในช่วงปี สองพันเจ็ด สองพันแปด นะการการลดดอกเบี้ยเร็วๆเนี่ยจะสังเกตว่าสินทรัพย์เสี่ยงก็ร่วงลงมานะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยร่วงมานะในช่วงนี้นะครับ นั่นก็ชี้ให้เห็นว่าการลดดอกเบี้ย โดยนะครับที่ ตัว อัตราการว่างงานนะครับ เพิ่มขึ้นไปนั้นเนี่ยผมจะ overlay ตัวอัตราการว่างงานด้วยนะเส้นสีส้ม พุ่งขึ้นไปเร็วๆแบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นผลดีนะครับต่อสินทรัพย์เสี่ยงนะจะสังเกตว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ย่อตัวต่ำลงนะในช่วงนั้นจริงๆ Bitcoin หรือสินทรัพย์เสี่ยงก็ย่อตัวต่ำลงด้วยนะครับ แต่ในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าเกิดตัว เส้นสีส้มก็คืออัตราการว่างงานนะครับ ย่อตัวต่ำลงนะและก็มีการลดดอกเบี้ยนะเหมือนที่เคยเกิดขึ้น ในช่วงนี้นะ เห็นว่ามีการลดดอกเบี้ยนะ ในช่วงประมาณสักปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ ตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย พุ่งขึ้นนะสินทรัพย์เสี่ยงพุ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเส้นสีส้มก็คือตัวอัตราการว่างงานย่อตัวต่ำลงแบบนี้เนี่ยเราก็จะเห็นนะว่า ในสภาพแบบนี้เนี่ยสินทรัพย์เสี่ยงก็ยังจะพุ่งขึ้นได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดอัตราการว่างงาน พุ่งขึ้นโดยฉับพลันในขณะที่เฟดก็ลดดอกเบี้ยเนี่ย นั่นเป็นสัญญาณไม่ค่อยดีนักนะครับกับตัว สินทรัพย์เสี่ยงนะ ซึ่งนั่นก็ชี้เห็นนะครับว่า สภาพในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงนะครับเรียกว่าแม้อัตราเงินเฟ้อ จะยังอยู่ที่ราวๆ สามเปอร์เซ็นต์ นะสูงกว่าเป้าหมายนะครับเฟดยังเลือกลดดอกเบี้ยเพื่อป้องกัน การเพิ่มขึ้นของการว่างงานไม่ให้ลุกลามเป็นภาวะถดถอยเต็มรูปแบบนะครับนี่คือการแสดงบทบาท ของเฟดนะครับที่ต้องดูแลสองภารกิจนะ ก็คือทั้งตัวอัตราดอกเบี้ยแล้วก็อัตราการว่างงานนะครับ และยิ่งตอกย้ำความสำคัญของเครื่องมืออีกชิ้นนะครับนั่นก็คือตัวนโยบายงบดุลนะที่จะช่วยประคองเสถียรภาพพร้อมกันทั้งสองด้านด้วยนะครับ จริงๆนอกเหนือจากการ ประกาศนะครับการลดดอกเบี้ยในคืนนี้นั้นเนี่ยอย่างที่บอกก็คือว่าสิ่งที่เราต้องฟังนั้นเนี่ยก็คือ กรอบเวลายุติ คิว ที นะครับว่าจะมีการยุติเมื่อไหร่ยังไงนะ ซึ่งถ้าเกิดเราดู อัตราส่วนนะครับของ altcoin นะกับตัว Bitcoin นั้นเนี่ย ก็จะสังเกตเห็นนะว่า ตัว Bitcoin นะผมจะ overlay นะครับตัว ขอลบตรงนี้ไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้เห็นว่า คิว ที นั้นเนี่ย วันนี้อาจจะเป็นตัวที่ตลาดจะฟังมากที่สุดนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ทำ คิว ที จุดทำ คิว ที เนี่ยก็จะเป็นจุดนะที่เริ่มต้นการพุ่งขึ้นของสินทรัพย์เสี่ยงเลยทีเดียวนะครับ ถ้าจะลอง overlay นะครับก็คือตรงนี้นะครับในช่วง ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เมื่อหยุดทำ คิว ที นั้นเนี่ย สังเกตเห็นว่าตัว altcoin เนี่ยพุ่งขึ้นไปนะ altcoin ทำผลงานได้ดีนะกว่าตัว Bitcoin นะครับ จะเปลี่ยนสีตรงนี้นะ แต่ถ้าเกิดเราดูเทียบกับตัวราคาของตัว Bitcoin นะครับถ้าเกิด หยุดทำ คิว ที ในช่วงปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก่อนที่จะมีการหยุดทำ คิว ที เนี่ยตัว Bitcoin สังเกตว่าทำจุดสูงสุดนะครับ ทำจุดสูงสุด ก่อนหน้านั้นไม่นานนะ และพอหยุดทำ คิว ที เนี่ยราคาตัวเอาตัว Bitcoin เนี่ยร่วงต่ำลงมานะครับ การร่วมการที่ร่วงต่ำลงมานั้นเนี่ย จริงๆก็ไม่ได้เป็นผลดีนะกว่ากับตัวเอาคอยด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าก็จะย่อตัวต่ำทั้งตลาดด้วยเหมือนกันนะครับ นอกจากว่าจะมีการไซด์เวย์นะตัว Bitcoin หรือวิ่งขึ้นไปนะครับ นั่นก็คือ จะทำจะเป็นผลดีนะกับตัวเอาคอยด้วยนะครับดังนั้นคืนนี้เนี่ยถ้ามีการประกาศชัดเจนนะว่าจะมีการหยุดทำ คิว ที เนี่ย อาจจะถ้าทำซ้ำเหมือนกันในสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันสิบเก้า เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่า Bitcoin อาจจะอยู่ในใกล้นะครับจุดที่ อยู่ในจุดที่สูงที่สุดแล้วนะครับถ้าเราเทียบถ้าเรามองในมุมมอง สภาพคล่องนะถ้าเทียบกับ ตัวสภาพคล่องตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเฟดบอกว่ายังจะ เลื่อนนะการทำดูไปอีกสักพักแล้วก็ค่อยทำ คิว ที นะครับ ก็เป็นไปได้ว่าตัว Bitcoin อาจจะยังพุ่งไปได้นะเหมือนกับที่ เคยเห็นนะครับในช่วงปี สองพันสิบเก้า นะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังนะครับ สรุปภาพรวมแล้วเนี่ยก็การลดดอกเบี้ยคืนนี้นะเนี่ยแทบจะไม่ใช่ปมให้ลุ้นเท่าไหร่นะครับแต่ประโยคเกี่ยวกับ คิว ที ต่างหากนะที่ผมคิดว่าอาจจะเป็นตัวกำหนดทิศสินทรัพย์เสี่ยงในไตรมาสนี้นะครับหาก คิว ที เดินหน้าต่อการที่กลุ่ม blue chip ตลาด blue chip ที่นำตลาดนะไม่ว่าจะเป็น Bitcoin แล้วเนี่ยก็อาจจะทำผลงานได้ดีกว่าตัว Altcoin นะครับ หรือ Bitcoin Season นั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะยืดอายุออกไปนะครับแต่ถ้า คิว ที จบเร็วนะครับก็มีโอกาสที่เม็ดเงินนะอาจจะ rotation นะครับหรือหมุนกลับไปอย่างรวดเร็วนะครับความผันผวนหมุนกลับไปสินทรัพย์อื่นอย่างรวดเร็วนะครับความผันผวนก็จะมีมากขึ้นนะครับและตลาดก็ต้องปรับกรอบความหวังใหม่ทันทีนะหลังแถลงข่าวคืนนี้นะครับ นั่นก็คือ ข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังวันนี้ครับสำหรับตัว Bitcoin นะก็ยัง วันนี้เองดูดูเหมือนจะกลับมาอยู่ต่ำนะก็เส้น ยี่สิบ weekly moving average นะครับ ก็ต้องลุ้นกันนะว่าถ้าสองสัปดาห์ยังอยู่เหนือ เส้น ยี่สิบ weekly moving average หรือเส้นสีเหลืองนั่นเนี่ย เราก็อาจจะเห็นภาพแบบที่เกิดขึ้นในช่วงเดือน เมษายนปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ แต่ถ้า สัปดาห์นี้ปิดต่ำกว่าเส้นสีเหลืองนะปิดต่ำกว่า หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า อาจจะเหมือนปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับในช่วงนี้ที่อาจจะกลับมาย่อตัวต่ำกว่าเส้น ยี่สิบ weekly moving average ประมาณสักเดือนกว่า สอง เดือนถึงจะพุ่งขึ้นไปนะครับ สำหรับเอาคอยหลายๆตัวนะ Ethereum วันนี้ก็ ถ้าดูใน Time Frame Daily เนี่ยยังอยู่เหนือเส้น ยี่สิบ Week เอส เอ็ม เอ อยู่นะ Solana ยังมีแรงส่งที่ดีอยู่นะครับ อยู่เหนือเส้น ยี่สิบ Week เอส เอ็ม เอ นะครับจากการเปิดตัว Spot Solana Staking อี ที เอฟ นะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถทะลุแนวต้านที่ประมาณสัก สองร้อย เหรียญขึ้นไปได้อยู่นะ XRP วันนี้ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาประมาณสัก หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ยังไม่สามารถทะลุเส้น ยี่สิบ Week เอส เอ็ม เอ ได้นะครับ ยังชนที่แนวต้านสำคัญที่ประมาณสัก สองจุดหกหก เหรียญอยู่นะ Cardano อยู่ที่ หกสิบสี่ เซนนะครับ ยัง วิ่งขึ้นลงนะ อยู่ใน Channel Bull และ Bear ตรงนี้อยู่นะครับ บี เอ็น บี อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เก้า เหรียญต่อ บี เอ็น บี นะครับ Dogecoin อยู่ที่ สิบเก้า เซนนะ ก็ยังวิ่งอยู่ Channel B and Bear Bull และ Bear ตรงนี้อยู่นะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย วันนี้ ดูเหมือนจะ เปิดตลาดมานะครับ ก็ย่อตัวต่ำมานิดหน่อยนะ แต่ยังอยู่ในจุดที่เรียกว่าทำ all time high ได้อยู่นะสำหรับ ตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะ ตัว NASDAQ นะครับ ก็ ย่อตัวต่ำมานิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยัง อยู่ในจุดที่เป็น all time high ที่เพิ่งทำได้อยู่นะครับ โอเคนะคงเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่มาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับ ติดตามข้อมูลข่าวสารไปด้วยกันนะกับการประชุมของเฟดในคืนนี้นะครับ เดี๋ยวหลังประชุมนั้นเนี่ย ผมจะเอาข้อมูลมาแชร์เพื่อนฟังกันอีกทีหนึ่งนะว่าทิศทางตลาดเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ